พี่โอโซนเหรอ พี่มาได้ไงเนี่ย
อ้าว พี่น้องเจอกันแล้วเหรอ ไปไปคุยข้างในกัน เดย์น่าจะเคยได้ยินนะออนอะพูดถึงโอโซนมาบ้างแล้วเนาะ
ครับ
น้าออนอะฝากกับเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยไว้นานแล้วล่ะ ว่าถ้าน้าออนเป็นอะไรไปอะอยากให้เดย์เป็นคนดูแลโอโซน ส่วนโอโซนอะก็จะเป็นผู้ปกครองให้กับเดย์จ้ะ
ฮะ
คือตามอายุของเดย์อะก็ใกล้จะต้องออกจากที่นี่แล้วนะ การที่เดย์มีบ้านมีผู้ปกครองรองรับเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีจ้ะ ส่วนการดูแลโอโซนเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรให้เขาทุกอย่างหรอก พี่เขาดูแลตัวเองได้เยอะแล้วแหละ แต่ถ้าจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนอ่ะ จะต้องให้เดย์เป็นคนพาไป แล้วก็เตรียมข้าวปลาอาหารให้พี่เขาแค่นั้นเอง
แต่ผมอยู่คนอื่นไม่ได้ครับ ผมจะอยู่ที่นี่ ผมไม่ได้อยากมีญาติที่ไหนและผมก็ไม่ได้อยากอยู่กับใครแล้วด้วยอ่ะ
โซนไม่อยู่กับคนที่ทำให้พ่อแม่ตายโซนไม่ชอบ ไม่ชอบ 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 ไม่ชอบ
ใจเย็นๆนะโอโซนไม่ใช่อย่างนั้นจ้า
ไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่อยู่ไม่อยู่
ใจเย็นๆนะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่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 
โอโซนครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ไม่อยู่โซนไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่ชอบ
พี่ครับ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
สรุปผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเหรอครับ
ไม่ชอบ
คืออย่างนี้นะ ทั้งโอโซนแล้วก็เดย์อ่ะจะต้องพึ่งกันจ้ะ เดย์อ่ะต้องมีบ้าน ส่วนโอโซนก็ต้องมีคนดูแล ถือว่าเห็นแก่น้าออนนะเดย์
โซโซไม่อยู่โซไม่ชอบโซโซโซ
เดย์ในซองเนี้ยจะมีรายละเอียดเงินประกันของน้าออนแล้วก็สามี น่าจะพออยู่พอกินไปได้อีกพักนึงเลยล่ะ แต่ว่าเดย์อ่ะก็ต้องเริ่มเริ่มหางานพิเศษทำไปพลางๆด้วย ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมอ่ะก็ปรึกษาพี่ได้จ้ะ
เล่นอะไรเนี่ย เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว โอโซน ตีขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหม นะ โอโซนไม่ร้อนเหรอ ถามก็ไม่ตอบ พี่โอโซนครับ น้องขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมครับ สัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับของของพี่โอโซนเลยครับ